ย้อนสอนมาไม่เห็น
เอาดิฟัง
เกี่ยวอะไรก็ตรวจเยี่ยวครับเนี่ยก็
แล้วทำไมจะไม่เรียกเรียกทุกคันน่ะ
ว่าจะให้เขาตรวจเยี่ยวตรงนี้เขาบอกไม่ให้ตรวจเขาจะลาก
เมื่อกี้
นะ
ผมขึ้นรถอย่างเดียว
นี่ฟัง
นั่นเห็นไหม
ที่ลากไปที่
นี่ฟังผมนะครับ
ลากไป
ไอ้บีดเดี๋ยวแป๊บนึงไม่รู้เขาว่าไงนะบีด
บ่เป็นหยังดอกบ่ต้องยากมันดอกเพราะว่าเขา
ผมนี่
เขาบอกจะตรวจเยี่ยวผมแล้วจะลากผมขึ้นรถอย่างเดียวแล้ว
นี่
จะลากขึ้นรถอย่างเดียวไปลุง
นี่
มีอำนาจลากกันเขาลากไป
เอานี่ฟังผมนะผมเชิญบอกว่าเดี๋ยวจะพาตรวจสารเสพติดนะเพราะตัวสั่นนะมีอาการนะเขา
เขาบอกว่ารอน้าแป๊บนึง
แล้วทำไมเจออะ
บอกให้เขียน
ถ้าไม่เจอ
ไม่เจอก็คือไม่เจอถ้าจะฟ้องอะไรฟ้องผมมา
แล้ว
ไม่ถ้าไม่เจอเสียเวลาแล้ว
เสียเวลาเขาเนี่ยน้องไปทำงานนี่
เสียเวลาถ้าเกิดเขาจะหาได้ฟ้องผมมาเลย
โอ้ยมันฟ้องไม่ได้หรอกเพราะรู้
เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเอาอย่างนี้
ฟ้องมาสิ
อยู่แล้วเขาไปนู่นมันก็ฟ้องไม่ได้
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้หัวหน้า
เอาอย่างนี้ครับผม
เอาอย่างนี้เอาง่ายๆเลย
แต่ตรวจไปโลดไม่มีทางเจอหรอก
ครับผมครับเชิญ
ทำผิดอะไร
ย้อนสอนกับรถไม่ติด
เอาเขียนใบสั่งมา
เขียนใบสั่ง
เขียนเลยครับเดี๋ยวก่อนใบสั่งเขียนให้เดี๋ยวเขียนให้นะใบสั่งอยู่ที่ตู้นะ
เอิญมึงไม่โทรหาพี่ไอ้นั่นน่ะ
พี่อุ้มเดี๋ยวโทรหาพี่อุ้มก็ได้แป๊บเดียว
โทรคุยกับพี่อุ้มดิ
คุณจะโทรหาใครคุณโทรไปเลยครับ
เออ
ครับ
นี่นะชื่อผมนะ
ครับ
ดำเนินการได้เลยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ผมเกิดความเสียหายใดนะดำเนินการได้เลย
ครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมชื่อณัฐวุฒิมหาวงศ์ครับ
สอนออะไรครับ
บางปูครับ
บางปูเดี๋ยวบอกพี่อุ้มแป๊บนึง
นะผม ได้แล้วครับเชิญเลยเดี๋ยวโพสในกลุ่มได้เลยครับ
เออ
คุณขับรถย้อนสอนมาไม่ติดป้ายนะ
ผมอยู่
รถเขาเป็นรถใหม่
ครับคุณอยากทำอะไร
แล้วนี้จะลากเขาไปตรวจเยี่ยวอย่างเดียวเลยอะโห
พี่มันย้อนใกล้ๆเองมันยัง
จ้องแต่จะไปตรวจเยี่ยวไม่รู้
ย้อนใกล้หรือไม่ใกล้เนี่ย
แล้ว
มันไม่เกี่ยวย้อนแล้วมันทางเท้านี่นะครับ
แล้วคันนี้ครับอันนี้ทำไมไม่ตรวจเยี่ยวพี่
คราวนี้เดี๋ยวผมดำเนินการให้
เอาดำเนินการไปเลยงั้นนะเอาเดี๋ยวเราจะได้ดูรอทีเดียว
ทีละคนนะครับทีละคนผมไม่ใช่ยอดมนุษย์แยกทีละสองคนนะครับ
เอา
บอกว่าตรวจเยี่ยว
นะใจเย็น
เฮ้ยเอาเบอร์บอก
ไม่นานๆไม่คันนึง
พี่ลุง เดี๋ยวเอาให้หวานเอาโทรหาพี่อุ้มหน่อยแป๊บนึง
พี่เรียกให้
เอาดำเนินการตัวไปทั้งหมดเดี๋ยวคุมตัวไปทั้งหมดไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวดูดิเขาจะไปตรวจเยี่ยวหรือยังไงเดี๋ยวดูเอาเด้อ
ครับไปอะไรไม่มีเลยครับรถคันนี้ครับเสียเปรียบด้วยครับ
เอาจากนั่งรถ อะไรนะ
นี่ป้ายวงกลมวงกลมไม่มี
เนี่ย
เดี๋ยวไปดูที่ตู้นะ
เลยครับ
ทำเหมือนฆ่าใครมาเลยอะโหแค่ย้อนสอนเอง
แล้วทำไมไม่ติดครับ
ผมก็ติดไม่ติดมันเรื่องของผมนะมันมีให้ดูนะ
อ้าวนี่ก็เหมือนกันครับติดไม่ติดก็เรื่องของเขาครับ
ว่ามันไม่มีทะเบียนมันไม่ใช่ป้ายภาษีพี่พูดไปเรื่อย
อ้าวมันไม่เหมือนกันนะครับ
มันไม่เหมือนหรอกนะโธ่
เขาย้อนใกล้ๆเขาเพิ่งออกรถมาเขาย้อนใกล้ๆเอง
คือพี่จะย้อนไม่ย้อนเลยผมไม่รู้
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวย้อนไม่ย้อนพี่เขียนมาเลย
เราต้อง
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยว เขียนให้ไม่สั่งไม่ต้องห่วง
แต่ที่พี่ทำมันไม่ถูกตรงที่จะลากเขาไปตรวจเยี่ยวอย่างเดียวอะไรกันเยี่ยว
เอาจบแล้วผมจะไปธุระ
จะเอาแต่ไปตรวจเยี่ยวไม่รู้เป็นอะไร
ตรวจเที่ยวเลยผมเชิญตัวเข้าไปเลยจะตรวจสอบรถและสารเสพติด
อ้าวเปลี่ยนคำแป๊บอ้าว
เดินยังไงก็ไม่ไปครับเดินยังไงก็ไม่ไปครับ
พี่พูดกัน
เปลี่ยนไปตรวจสอบไปแล้วจะเรียกลากจะตรวจเยี่ยวอย่างเดียวเลย
อะไรกันอ่ะ ผมเป็นพี่
พี่จะลากเขาตรวจเยี่ยวอย่างเดียว
ผมจะฟังผมนะ
เดี๋ยวโพสในกลุ่มสมุทรปราการไปแล้วก็ของนี้ไป
เพราะน้องเนี่ยมันไม่อะไรอยู่แล้วกับเรื่องเยี่ยวเรื่องขี้อ่ะ
พี่จะโพสอะไรพี่โพสไปเลย
นะเดี๋ยวบอก
พี่โพสไปเลยนะครับ
เอาเบอร์โทรพี่อุ้มมาแล้วก็ให้บอกเขา
เนี่ยรถคันนี้นะ
ไม่ใช่ก็ไม่ได้ไปตรวจอะไรตรงนี้โพสที่
นี่นะครับ นี่นะครับเจ้าหน้าที่คนนี้นะครับ
เดี๋ยวดูดิ
เนี่ยมาดูครับมาดู เนี่ยไม่มีอะไรสักอย่างเลยครับรถคันนี้ครับ เอา ผู้รู้กฎหมายช่วยดูหน่อยครับพี่ไม่มีอะไรเลยครับนี่
เนี่ยพวกเกาะเนี่ย
พอถามเขาบอกว่าอยู่ในรถอยู่ทำไมครับ
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
คุณเองเนี่ย บ้าน
ไลฟ์สดเลยพี่ลุง
ทุกวันนี้น่ากลัวมากครับ
ไลฟ์สดเลย
ไม่ต้องฟ้องเอาตัวคุณเอง
ไลฟ์สดไลฟ์สดเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนไปไลฟ์สดไป
ไม่ใช่คุณโตนะโทษคนอื่นเอาคุณเองก่อน
ไอ้ที่พูดที่ตรวจเนี่ยพี่
เดี๋ยวจับให้อยู่แล้วนะครับ
ต้องไปนี่เนาะ
นะพี่
อ่ะ
เขาก็มีป้ายทะเบียนที่ก็เขียนไปให้เขาไปอย่างนี้ได้แต่พี่ไม่ใช่อย่างนั้น
ไปที่เฟซใช่ไหม
เมียวเมียวเมียวมานี่หน่อยลูก
เที่ยวเขาไปตรวจเยี่ยวอย่างเดียว
เชิญครับมาดิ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 เข้ามาเข้ามาครับเชิญครับเชิญมาเข้ามาเลย
นี่ น้อยมาโพสลงกลุ่มนะลูกโพสลงกลุ่มให้หน่อย
เข้ามาได้เลยครับ
ไลฟ์สดนะ
ไลฟ์สดแล้วโพสลงกลุ่มไปนะ
เชิญได้เลยครับนะ
แต่เราถ่ายวิดีโอเก็บไว้บางส่วนแล้ว
เด็กผู้บ้านคือมันจะเรียกที่อะไรเนี่ย เรียกเรียก
ผมไม่ได้ว่าเรื่อง
แต่พี่พูดตอนแรกจะลากน้องไปอย่าง
เออ
นะ
ไอ้นี่โทรไปบอกครอบช่วยด้วยเขาจะไปตรวจเยี่ยวเขาจะลากขึ้นรถ
เดียว ลาก อย่างเดียว
ผมก็บอกเอา
ลากอะไรนี่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ
นี่เขาก็บอก
แล้วทำไมชอบตรวจเยี่ยวกันจังมันไม่รู้เป็นอะไร
สารเสพติดอ่ะกฎหมายเขามี ไม่ตรวจได้
รู้แต่พี่
ฮะ
เออ
ตรวจได้
ก็ที่จะเขียนใบสั่งให้หลานไป
เขาผิดจริงผิดเรื่องอะไร
ใช่ เขาผิดที่ไม่ติดป้ายทะเบียนแล้วก็ย้อนสอน
ถูก
เออเขียนใบสั่งไป
แต่พี่ไม่ใช่อย่างนั้นพอพี่มาพี่จะลากน้องเข้าไปอย่างเดียวเลยตรวจเยี่ยว
ไม่รู้เป็นอะไร ทุกสอนอเลยเจอปุ๊บเยี่ยวปั๊บเจอปุ๊บเยี่ยวปั๊บ
เปิดได้เลยนะครับ
มันมาจากไหน
แต่เด็กก็ไม่มีอะไรเด็กน้อยนี่
มี อยู่แล้วคุณตัวสั่นผิดปกติเนี่ยนะครับ
ไม่ไอตอนแรกๆอ่ะ ตรวจได้เลย
เอาเลยเอาไปทั้งอย่างเลยครับอย่ามาเถียงกันเลย
ตัวสั่นเพราะมัน
เอาอย่างนี้นะ
ครับ
พี่ไม่เอาอย่างนี้นะ
เขาไม่ได้กลัว
ไม่ได้กลัวอะไร
ฟังผมนะ
แต่เขาเสียเวลาเฉย
เลยครับมันเสียเวลา
น่ะเล่นรถพี่ก็ไม่ติดอะไรเดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวเนี่ยไลฟ์สดอยู่
ไม่จะตรวจ
ไปดูแป๊บหนึ่งว่าตัวเองผิดไหม
เออ
ก็ว่าไปสิ
ถ้า เอาเดี๋ยวดู
เดี๋ยวเจอกัน
เพราะว่าคนอื่นผิดหมดแต่ตัวเองผิดหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูเนี่ย
อยู่แล้ว ได้
ไปดูเนี่ยไปดูเนี่ยรถเจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่นี่
เนี่ยใช่
เนี่ยปฏิบัติหน้าที่เนี่ยพี่น้องดู
เนี่ยมาดูดิล่ะ
ไม่มีอะไรเลยครับนี่ปฏิบัติหน้าที่ครับนี่ แล้วมาดักโบกดักอย่างนี้ครับ แล้วถ้าเป็นตอนเย็นๆประมาณ5 โมงตรงนี้นะครับช่วงยีเธอนี่ มาดักจับตลอดครับ ดักจับตลอด
มันไม่รู้เป็นอะไรทุกสอนอเลย วันนั้นขับรถไปตรงไปอะไรคลองส่งน้ำ
เอาคุณมาแล้วก่อนเอาวันนี้คนละส่วนกัน
ใบขับขี่อะไรครบหมดจับตรวจเยี่ยว
เอาคนละส่วนนะ
ไม่รู้เป็นอะไรกัน
อันนี้วันนี้นะนี่วันนี้ของผมนะ
เนี่ยแล้วใบอะไรก็ไม่มีเนี่ยพี่เนี่ย ใบอะไรก็ไม่ครบรถตำรวจอ่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีหรือเปล่านี่ชื่อผมเอาสิถ่ายสิ
เอา ถ่ายหมดแล้วครับ
ถ่ายเลย
เขียนเลยครับผมจะพาน้องผมไปแล้วครับ
เดี๋ยว ไม่เขียนไม่สั่งกันไปสั่งนี้ตู้
ไปเขียนเลยงั้นนะไปแล้วเดี๋ยวน้องจะไปนู่น
ที่นี่ไปเขียนเลยที่โน่นอ่ะ
เอ้านั่นมันจุดผมทำงานอยู่นู้นเอกสารต้องใช้คอมของเก้าเนี่ยเดี๋ยวเราทำตรง
ตู้ไหนอะ เหรอ
เดี๋ยวจุดที่
นี้
เอา
ทำงาน
มันต้องใช้คอมคุณเลยคุณรู้จักคอมพิวเตอร์เปล่า มันต้องใช้มันต้องลงระบบ
ทำไมผมโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมถามว่าคุณรู้เปล่ามันต้องลงระบบในคอมพิวเตอร์นะครับ
แค่เขียนใบสั่งนี่นะ
ใช่มันลงระบบ PM อยู่แล้ว
แล้ว ที่เขาโดนใบสั่งที่อื่นก็ต้องเอาไปที่อื่นหมดเลยดิ
มันไม่เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องมันไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลยนะเรื่องนั้นมันมีแล้วนะ
อ๋อโดนจับที่ต้องไป
เนี่ยแล้วรถพี่ไม่ติดอย่างเงี้ยเขียนใบสั่งไหมเนี่ย
พี่ไปดูแล้วมันมีอยู่แล้ว
ไหนไปดูดิป่ะไปลูกไลฟ์สด
มาดูดิ มาดูดิมา
ไปดู
ไอ้แม็กไปดูไว้แล้วได้ไหม
มาดูว่ารถตำรวจถูกต้องไหมมาดู
ทำไมไม่กล้าให้ดูอะเพราะอะไรอะ
เอาไปดูเอาเร็วดู
เดี๋ยวเอามาดิเชิญมา
อ๋อไปสิครับ
ไปครับเดี๋ยว
ไปสิครับ
น้อยเดี๋ยวโพสต์ลงกลุ่มไอ้นี่สองกลุ่มเลย
มีก็ไม่ติดเพื่อ
แกทำไมอ่ะ
หลุดอะไรหลุด
ก็ป้ายภาษีมันหลุดผมต่อมาทำไม
เดี๋ยวดูนะว่าตำรวจที่ว่าจะมาตามจับเราเนี่ยเขารู้สึกยังไงนะครับเขาครบไหม
เอกสารเนี่ยเขาต่อหมดแล้วนะครับเนี่ยมันหลุดเนี่ยเห็นไหมมันหลุดออกมา
หลุดอะไรอ่ะ
นี่อยู่แล้ว
อันไหนอันนี้คืออะไรเนี่ย
คุณอะไรอ่ะก็ดูเลยสิ
มันคืออะไรครับ
อันนี้เอกสาร
ป้ายวงกลมเนี่ย
เอาอย่างนี้นะถ้าคุณสงสัยประการใดนะคุณไปร้องผมมา
ไม่ทำไมคุณไม่เขียนใบสั่งล่ะครับ
ไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้นหรอก
เนี่ยควรใบสั่งคุณเอามาขี่เนี่ยดูสิเนี่ย รถไม่มีอะไรเลยรถตำรวจไม่มีอะไรเลย
ไม่ต้องจัดการครับเขียนเลยครับ
รถตำรวจไม่มีอะไรเลยพรบก็ไม่มี
รู้ได้ไงไม่
ไอ้อะไรเนี่ยไม่ยอมติดป้ายเนี่ย
ดูอะไรล่ะ
เนี่ยไปดูดิ
ผมต้องอธิบายแล้ว
เนี่ยไม่มีอะไรเลยครับเนี่ยไปดูรถตำรวจหาจับชาวบ้านเนี่ย แต่ไม่มีตัวเองไม่มีอะไรเลย เนี่ยไปดูได้ครับเนี่ยแล้วว่าผมโกหกเนี่ย ไปดูได้ล่ะตามจับชาวบ้าน แต่ตัวเองไม่มีอะไรเลยจะตรวจเยี่ยวเด็ก เนี่ยดูเด้อพี่น้อง นี่ ชาวสมุทรปราการเด้อบางปูบางปู
ทำอะไรก็ได้ไม่ทำไมนะครับ ดูครับเจ้าหน้าที่นักเองด้วยครับ ดูด้วยครับ
เนี่ยดูเด้อดูการปฏิบัติหน้าที่นะพอเราเจอความผิดเจ้าของ แต่กับตัวเองกับจะหาเรื่องเราเลยนะครับ ดูครับนู่น นี่ครับสภ.บางปูบางปูเด้อ นี่มากันเต็มเลยนี่แต่ไม่เห็นความผิดเจ้าของ
เอาไปที่รถมา เรียกของเก่าไปอยู่มา
เอามาเขียนเลยครับ
ไปเอามาเขียนเลย
ปล่อยไปเลยแล้วไปฟ้องออก
ไม่ต้องมันยกไม่ได้อยู่แล้วรถเรามีอันนี้
รถเรามีอะไร
ใครจะมากล้ายกอ่ะยกไปทำอะไร
รถไม่มี
ก็เดี๋ยวก็ยกสิครับยกไปเลยครับ
เธอมึงลองโทรหาพี่อุ้มพี่เพิร์นให้พี่อุ้มเข้ามาไอ้นี่ดูดิลองคุยกับพี่อุ้ม
รถไม่ติดทะ